วันนี้พระอาทิตย์ตกดิน รู้สึกว่า คลื่นความร้อนจะมีครับ ดูครับ น่าจะเป็นอีกสองสามวันคลื่นความร้อน จะสูง น่า แต่ให้ระวังครับ ประมาณสี่สิบ ห้า สี่สิบหกหรือสี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้าองศาครับ ในภาคตะวันออกครับ ดูพายุความคลื่นความร้อน สามารถจะเผาผลาญสิ่งใด ไม่เหลือเลยครับ ถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ หายนะกำลังจะเกิดแล้วครับ ในโลกนี้ ธรรมชาติสร้างมามนุษย์ หยุดยั้งไม่ได้หรอก ดูครับแสงครับ สามารถจะเผาผลาญทุกสิ่งได้เลยครับ ถ้าไม่เชื่อ ก็คอยดูครับ ขอให้ทุกคน จงอยู่ในการพิจารณาครับไม่ได้ให้เชื่ออย่าลบหลู่ครับ มันร้อนเวลามันขึ้นก็ขึ้นครับ รังสีของมันแผ่ออกมา ครับ โอเคครับ